คนที่ลดไขมันในช่องท้อง ลดน้ำหนักต้องฟัง สิ่งที่จะทำให้เกิดการเผาผลาญได้ดีที่สุดคืออะไร คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ เวลาที่มีคนสองคนเนี่ยไปออกกำลังกายที่เดียวกัน คนคนนึงเนี่ย ลดพุงได้ไวกล้ามเนื้อขึ้นเร็ว แต่อีกคนนึงเนี่ย ยังอ้วนเหมือนเดิม นั่นเป็นเพราะฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญของสองคนนี้ทำงานไม่เหมือนกัน คนที่ผอมไวยุบเร็ว เขาจะมีการทำงานของโกรทฮอร์โมนที่ดีกว่า แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ลดยากก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ หมอมีสองเคล็ดลับที่จะทำให้คุณไปได้ไว นั่นก็คือ หนึ่ง การทำโลคาร์บลดแป้งข้าวน้ำตาล สอง ออกกำลังกายแบบ เอช ไอ ไอ ที เพราะมันจะกระตุ้นโกรทฮอร์โมนได้เยอะกว่า และมีการหลั่งคอร์ติซอลที่น้อยกว่า ทำให้เกิดการเผาผลาญได้ดีกว่าแบบคาร์ดิโอครับ ใครที่อยากกระตุ้นการเผาผลาญ ลดน้ำหนักสไตล์คนไม่มีเวลาขอแบบง่ายๆ ทักแชทมาได้เลย